Tomorrow, like there's no tomorrow. Working on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็ อยู่กับผมวินนะฮะ อยู่ในรายการ WinnerXD นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา สอนนะครับผมก็ ไม่เชิงสอนอะไรเป็นแอปนะครับ ผมก็เป็นแอปที่เอาไว้ boost เวลา เราเล่น ROV เนาะครับ ก็เอาไว้ boost นะครับ เล่น Mobile Legends หรือว่าเกมอื่นๆนะครับ จะทำให้เน็ตเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วเราทำให้เราเล่นเกมลื่นขึ้นนะครับในแอปนี้ผมลองมาแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ขอเข้า ROV ให้ดูนะ ก็เพราะว่า นี่ครับ <laughs> มันช้านะครับ เข้ามันเสียเวลานะครับผมโอเคนะครับผมก็ นะครับ ก็แอปนี้นะครับ ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับผมก็ โอเคเรามาดูPlay Store นะครับผมก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ ไปว่า นะครับพิมพ์ไปว่า network นะครับ Network นี่ครับผมก็มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเครื่องไหนมันจะขึ้นมาแบบนี้เลย Network Master Speed Test นะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับผม ก็ นี่ครับก็แอปนี้ก็ใช้พื้นที่เยอะไหมก็ สำหรับเครื่องที่มีพื้นที่เยอะอยู่แล้วก็ น่าจะใช้น้อยนะผมว่านะครับผมสำหรับเครื่องผมมันก็ โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะครับผมเราก็เข้ามาตรงที่ Network อัน Master นี้เลยนะครับผมก็รอครับ ก็เข้าหน้าแอปก็ นะครับหน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็นี่ครับมันจะบอกว่า Network Speed can be boosted up by นะครับ 2% นะสามารถ boost ได้ 2% นั่นเองนี่ครับ นี่ครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดเพิ่ม power ไปเลยนะครับผมกดตกลงครับ ปึ๊บนี่ครับผมก็มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะ ให้เรากดตรง Network Master แล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับผมก็กดตกลงนะครับ โอเคก็จะได้แล้วนะครับผมก็กดออกนะครับ นี่ครับผมก็มันจะเพิ่มประสิทธิภาพมันก็จะตัดแอปออกนะ ไม่รู้เหมือนกัน อย่าเอาแอปผมออกนะเดี๋ยวโปรแกรมหยุด โอเคโปรแกรมไม่หยุดครับผมก็ความเร็วเพิ่มขึ้น 10% นะครับผมก็ นี่ครับผม มันก็แบบนี้คุณก็สามารถเล่นเกมลื่นได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เรากดออกไปนะครับ พอเราเลื่อนขึ้นมาจากข้างบนเนี่ยนะครับผมก็ เราก็จะเห็นได้ว่า อันนี้นะครับผมก็ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมี การเพิ่มแล้วก็มีอยู่ 5 อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับผมก็เราสามารถกดไปดูได้นะครับ เพื่อตรวจสอบ spy นะครับ spy คืออะไรก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเรานะครับผม ยิ่งอุปกรณ์นี้ เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ยิ่งทำให้เน็ตเราอืดนะครับผมก็ นะครับอุปกรณ์ของผมก็ นี่ครับก็จะขึ้นมา Apple นะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ อันนี้ forward คือเป็นการประหยัดข้อมูลนะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ Wi-Fi นะครับแล้วก็การจัดการ นะครับตั้งค่าข้อมูลมือถือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเรากดการเพิ่มปุ๊บ เพิ่ม power ปุ๊บ นะครับก็จะทำให้เล่นเกมลื่นขึ้นนะครับผมก็ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้นะครับก็อย่าลืมไปโหลดแอปตัวนี้กันด้วยนะครับผมก็เป็นแอปที่มีประโยชน์เลยนะครับ ไม่กินทรัพยากรแบตด้วยนะแบตลดช้ามากนะครับแต่ไม่ได้ทำให้แบตอืดหรอกนะครับผมก็ไม่กินทรัพยากรโอเคนะโอเคครับ แล้วก็จะมีหน้าลัดให้เราบูตด้วยนะครับ คือบูตเลยบูตให้เราอย่างนี้เลยนะครับผม ท่านผู้ชมก็จะเห็นเน็ตมันขึ้นตรงเนี้ยโอ้โหขึ้น นะครับแล้วมันก็จะลดลง นะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
There's no tomorrow. Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.